ทุกอย่างพร้อม เริ่มเล่นครับ บอลไปที่เจ้าธง ให้มาที่แบ็กซ้ายนะครับ คืนไปที่เจ้าธง ให้ไปที่แบ็กซ้ายนะครับ แหม เก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับ บอกเลยวันนี้ เก่งเล็กจะเอาชนะเก่งใหญ่ได้หรือเปล่าวันนี้ ให้ไปที่ 18 ประธานต้น ไว้ 18 ให้ไปประธานต้นครับ เล็กน้อยครับ ให้อภัยกัน น้องๆ เจ้าโจ เจ้าโจคืนมาไม่มีนะครับ
<laughs> มึงส่งให้ใครครับ
ทีมน้ำซับบีขึ้นมา
เรียกเลยว่าลูกนี้
ยังไงครับ ทีมรับกับทีมบุก
ลูกนี้กรรมการ
เล่นต่อครับ กรรมการ
กรรมการไม่ว่าอะไรนะฮะ
กรรมการยังไม่เป่านะครับ
แต่ยังได้บอลอยู่ที่น้ำซับบี
ต่อไป 15 ให้มาเจ้าเลือก เจ้าเลือกทำไง เจ้าเลือกยังแย่งบอลได้มา ยังไม่ให้ เจ้าเลือกวางไปเอง ล็อกหนึ่งที ล็อกสองที ยังไม่ให้ใคร เจ้าเลือกวางไปทางปีกขวา เอาโจยิง โดนสกัดออกมาได้นะครับ ยังไงครับ ทีมรับกับทีมบุก
ลูกนี้กรรมการ
ครับ กรรมการ
กรรมการไม่ว่าอะไรนะฮะ
กรรมการยังไม่เตะมาไว้หน้านี่เลย ใกล้ๆ ใกล้ๆ สนาม ใกล้ๆ สนาม
และตอนนี้น้ำซับเอก็ยังนำอยู่ 1 ประตูต่อ 0 นะฮะ
ยังนำอยู่ 1 ประตูต่อ 0 นะครับ
หันไปดูทางด้านม้านั่งสำรองของน้ำซับบียังเหลือทีเด็ดกันอีก
ยังเหลือครับ ยังไม่ปล่อยให้นะครับ ครับ ยังไม่ปล่อยที่เดิม
ตัวที่ผมอยากเห็นฟอร์มที่สุดคือเจ้าเหยินโรนัลโดของเรานี่แหละครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่
ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้สนับสนุน
ลูกนี้เอาหลุดไปแล้ว
ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว
มาดูจังหวะนี้นะครับ ว่าจะสร้างอันตรายได้มากน้อยขนาดไหน น้ำซับบีเปิดมาใกล้ๆ ที่เจ้าหนอน เจ้าหนอนเคาะไปด้านในลูกนี้เจ้าโอเว่นหลอกหนึ่ง สอง สาม จังหวะจะยิงแต่ยังไม่ยิง จิ้มคืนมา เจ้าโอเว่น โอ้โห โดนเกี่ยวไว้ เจ้าโอเว่นทุ่มในไปให้เจ้าพี เจ้าพีส่งออกมาทางด้านเบอร์ 25 โดนกัดสกัดออกไปนะครับ โดยมาเซโล หน้าสถานีของเรา น้าธงของเรานั่นเองนะครับ เบอร์ 9 เคิร์ฟเข้ามาด้านในตรงนี้บอลมาเข้าเท้าทางด้านเจ้าหนอน แต่เจ้าหนอนเสียบอลไปแล้ว อ้าว ลูกนี้ฟาวล์นะฮะ มือไปโดนมาด้านในตรงนี้บอลมาเข้าเท้าทางด้านเจ้าหนอน แต่เจ้าหนอนเสียบอลไปแล้ว ลูกนี้ฟาวล์นะฮะ มือไปโดนนะครับมาดูจังหวะนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะฮะให้เจ้าหนอนลงมาพักก่อน บอลของเรานะฮะสามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ได้เปลี่ยนได้ไม่เกิน5 คนเรียบร้อยครับลูกนี้ ใครจะไปเชื่อใครจะไปเชื่อเจ้าเบอร์9ครับเบอร์ปะตอบสาเบอร์ปะตอบน้ำซับของเรายิงไปแล้ว โอ้โหลูกนี้ เสมอ 1-1 นะครับกรรมการเป่าเริ่มเกม ลูกนี้ครับบางตั้มครับถ้าจบในเวลาเท่ากันทำยังไงครับ จุดโทษอย่างเดียวนะครับ ไม่มีต่อเวลานะครับ ยิงจุดโทษ3 คน บอลของเรานะฮะสามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ได้เปลี่ยนได้ไม่เกิน5 คนเรียบร้อยครับลูกนี้ ใคร จะไปเชื่อ ใครจะไปเชื่อเจ้าเบอร์9ครับเบอร์ปะตอบสา เบอร์ปะตอบน้ำซับของเราจริงไปแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร ลูกนี้กรรมการว่ายังไงออกไปแล้วนะฮะ เป็นส่งมาจากประตูนะครับน้ำซับบีได้น้ำแล้วลูกนี้ ดึงเวลาเพื่ออยากเตะจุดโทษอย่างเดียว น้ำซับบีเปิดขึ้นมาเจ้าพีเปิดให้ทีมตรงข้ามเบอร์6แปรบอลขึ้นไปเจ้าเว้นได้บอลเจ้าเว้นออกมาทางด้านซ้าย ด้านซ้ายโยนไปลูกนี้ฉลับแล้วลูกนี้โอ้โหเข้ามือโจโจ ปาบอลยาวๆมาสวยมากหลุดมาที่ประธานต้น ประธานต้นเคาะไปที่จ่าล็อกหนึ่งจังหวะโอ้โหเสียดายครับลูกนี้ติดปลายเท้า จ่าออก
โดโล
ครับผมมาแล้วไม้สอง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไปที่ปีกขวาเจ้าเลือกได้บอล
เจ้าบอสหลุดมาที่เจ้าเลือกเคาะมาไปที่เจ้าบอสจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้
ให้มาที่ ไป ลูกนี้ประตูสกัดไว้ครับเซฟไปลูกนี้
ย
ให้มาที่เจ้าเว้นโอ้
ให้บอลดิ ให้บอลดิ
ย
ได้เปรียบนะกรรมการให้ได้เปรียบ
เล่นต่อครับเล่นต่อ กรรมการยังไม่เป่านะครับกรรมการยังไม่เป่าเล่นต่อได้นะครับ
กรรมการให้เป็นจังหวะได้เปรียบของมันจะยิงอยู่
ไม่ยิงไปเลยโอ้ยประตูเซฟไว้ได้ วางเล็งมาเจ้าเลือก โอ้ยกองหลังของ
ฟังเสียงนกหวีดเป็นหลักนะครับ ลูกนี้
อ้าวโดนเหลืองนะครับไอ้เจ้าพีนะครับไปเถีย
เรียบร้อยนะฮะเจ้าพีนะครับไม่ยอมรับ ครับผม
งกรรมการนะครับ
ทางด้านฝ่ายจัดเมื่อกี้มองว่ากรรมการทำถูกแล้วนะฮะ น้ำซับบีได้มีจังหวะยิงในจังหวะนั้นด้วยนะฮะทำถูกต้องแล้ว
นะครับ ไปเถียงกรรมการนะครับโดน
ลูกนี้ประธานหลุดมาที่กาบขวา
เจ้าต้นว่าไง ประธาน ให้ไปที่
ไหลมาที่จ่าผังบอลหนึ่งจังหวะจ่าหลุดมาจ่ายิงก้มหน้าแล้ว
ให้เจ้าเหลืองยิงไปโอ้โห ถึงเจ้าเหลือก ยังตัดบอลกันอยู่ ให้ไปที่หมายเลข 99 นะครับ ไอ้เจ้าธงให้ไปที่กลางสนาม เจ้าเหลือกหมายเลข 37 โดนสกัดทิ้งมาเจ้าเหลือกตัดได้ ยังอยู่ที่กลางสนามครับลูกนี้ เจ้าเหลือก ให้ไปที่เจ้าบอส ให้ไปที่เจ้าบอสคืนมาที่เจ้าเหลือก ให้ไปที่ เจ้าเหลือกให้มาที่หมายเลข5ครับ ต้องเลาะให้ใคร ให้เจ้าวอส เจ้าวอสวนอยู่ วนอยู่
ตัวเองวิ่งไปเอาสายไฟบนหลังต้นไม้ลุงไปเส้นใหญ่นะ
ยังวนอยู่ผ่านมันไม่ผ่านนะครับ
เจ้าหนอนสกัดออกไปเรียบร้อย
โอ้เสร็จก่อนครับลูกนี้
เอาละครับเจ้าหนอนหลุดจังหวะนี้ไปเบอร์โอ้
เปิดให้ไปทางขวาโอ้ยลูกนี้
ย
นิดเดียวครับลูกนี้
นิดเดียว
ถ้าหลุดไปแล้วมันเป็นเรื่องครับลูกนี้ ให้ไปที่ประธานลูกนี้
ชิดเลยชิดเลยชิดเลย
ยังไงครับแม่ ฟาวนะครับ
กำแพงด้วยกำแพงด้วย
ดูระยะประมาณสัก15 หลานะครับ
กรรมการให้สัญญาณฝ่านกหวีดแล้วนะครับ
บอลเขาเล่นสองจังหวะระวังเขาเล่นสองจังหวะ
จะเล่นยังไงนะครับเจ้าเหลือก จะเล่นแบบไหนนะครับให้ไปที่เจ้าธงยิง หลุดไปนิดเดียวครับผม บอสนะครับ
เอาน้ำแข็งเลย ไอ้ บอสเอาน้ำแข็ง
แหมวางยาวมาถึงประตูครับ
เหมือนโดนเจาะยางอ่ะ
กรรมการไม่เป่าครับผมลูกนี้ กองกลาง รับได้ยังคุกคิกกันอยู่เจ้าพีให้มาทางขวา ติดอยู่ที่ ประตูรับครับลูกนี้วางยาวมาไม่ถึงเจ้าเลือกตัดได้ที่กลางสนามลูกนี้ให้ไปที่หน้าประตูประธานต้นไม้ยิงเรียบร้อย
เอาน้ำแข็งเลย ไอ้ บอสเอาน้ำแข็ง
วางยาวมาถึงประตูครับ
เหมือนโดนเจาะยางอ่ะ
กรรมการไม่เป่าครับผมลูกนี้ ประตูรับครับลูกนี้ วางยาวมาไม่ถึงเจ้าเลือกตัดได้ที่กลางสนาม ลูกนี้ ให้ไปที่ หน้าประตู ประธานต้นไม้ ยิงเรียบร้อย
ประธานต้นนะฮะว่า
ว่ายังไงครับ
เวลายิง ยังไงให้บอลพุ่งเร็วแรงขนาดนี้
ยังไงครับ
แกบอกว่าให้ก้มหน้าไปแล้วคิดว่าบอลเป็นหน้าเมียครับ
เตะยังไงครับ
เตะเต็มตีนเลยครับผม้
โอ ครับผม
โบกมือแล้วนะฮะ
ยังมีเวลาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนะครับ
เปลี่ยนตัวนะครับ
เราจะเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวเป็นครั้งที่ 4นะ
ยังมีเวลายังมีเวลานะครับ
ยังเปลี่ยนได้อีกหนึ่งคนนะครับน้ำซับบี
มีเวลายังมีเวลา ยังได้อยู่นะครับ ลูกนี้
ลูกนี้นะครับปล่อยบอลออกนะครับผมเราจะให้เวลา5
วางยาวมา
นาทีแล้วลงเลยนะครับ
หมายเลข 9รับได้บอล
ตัวทีเด็ด ตัวทีเด็ดล็อกเข้าซ้ายลูกนี้โอ้โหโล
หมายเลข 9ได้บอล ล้มไปเองครับลูกนี้ล้มเองครับล้มเองล้มเองครับผม
กรรมการว่าไม่ฟาวล์นะครับลูกนี้เป็นจังหวะที่น้องเหยียบบอลนะครับ เป็นเจ้าหนอนได้บอลเจ้าหนอนยังได้อยู่เจ้าหนอนโอ้โหลูกนี้เจ้าพีเข้ามาช่วยเจ้าพีล็อกสามล็อกสี่แล้วยิงโอ้ย
เจ้าพีพลิกมา โยกไปยิง ออกหลังครับน้ำซับบีได้เตะมุม โค้ช คนพากย์ก็นั่งไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
โค้ชของน้ำซับบีลุกมาแล้วนะฮะ
เบียร์ดีครับตอนนี้
บอกว่าอีก2 นาทีสู้หน่อยน้ำซับบีน้ำซับบีน้ำซับบีจ่ายเข้ามาทางด้านตรงกลางเจ้าเหยินโลนันเหยินโลนันคืนมาที่เบอร์6สวยแล้วยิงโอ้
ยิงไปแล้วโอ้ยลูกนี้นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวทำเอวแล้วครับฝั่งนู้นดึงทำเอวแล้ว
ย นิดเดียว ลูกนี้น้ำซับเอจ่ายมาเจ้าเลือกเจ้าเลือกลอกอีกหนึ่งจังหวะหลุดไปแล้วลูกนี้แล้วตบขวาโอ้โห
เจ้าเหลือกแล้วไง ไปทางขวา เจ้าเหลือกยิง ครับ
ช่วงทดเวลาของเราแล้ว
ผ่านไป โอเคครับ ผ่านครับผ่านผ่านอันนี้ให้ผ่านนะครับ เจ้าเหลือก เจ้าเหลือกพลิกมา
โอ้
ยังอยู่ที่
เจ้ารถนี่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 มีใครหลอกใครนี่ดูซะก่อนเจ้าเหยินโลนันของเรา
อยู่ตรงกลางประตู เก๋าครับความเก๋า ความเก๋าครับลูกนี้
ไม่ธรรมดาจริงๆ
บอกรู้เลยว่า
โอ้โห
เจ้าธงเจ้าธง
มาเซโลเลยจิ้มมา
ให้ไปเจ้าโจเป็นไงลูกนี้ ให้เจ้าธงเจ้าธงไปรอริมเส้นให้
เฮ้ย
ไม่ถึงครับ
เชื่อจะเหลือ
เหลือจะเชื่อครับ
ลูกนี้ควายจ่าย
เจ้าเลือก
เอาละลูกนี้จะพีตัดบอลได้แล้วหลุดไปแล้วบอลจ่ายออกมาเจ้าเจ้าบอล
หอนหลุด เจ้าพีเจ้าพีให้ไป แล้วนี่
จังหวะจริง
มันจะไม่
จังหวะยังไม่ออกจากบอลเจ็บอันตราย
ยังไม่ออก เรือว่าไง
โอ้โห
ไอ้จัดคอแห้ง
น่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้เจ้าหนอนนะฮะ จับบอลยาวไปนิดเดียวนะครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว ถือว่ามี
แหลยิงไกล